กลับมารับชมเปิดตำนานกันครับ ในคลิปนี้จะพาไปทำความรู้จักกับพระแม่ลักษมี เทวีแห่งความร่ำรวยและความรัก พร้อมเปิดตำนานและวิธีบูชากันครับ เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับคนไทยเป็นของคู่กัน โดยเฉพาะการบูชาเทพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งหนึ่งในองค์เทพที่คนไทยนับถือมากก็คือพระแม่ลักษมี เพราะเชื่อว่าท่านสามารถประทานพรเรื่องความรักและความร่ำรวยได้ แต่แท้จริงแล้ว พระแม่ลักษมีช่วยเรื่องอะไร และมีวิธีบูชาพระแม่ลักษมีอย่างไร ควรบูชาที่ไหน วันนี้เปิดตำนานจะนำคำตอบมาฝากกันครับ ตำนานพระแม่ลักษมี ข้อมูลโหรชี้ชัดรวบรวมไว้ว่า มีกำเนิดจากฟองน้ำ ในคราวเทวดาและอสูรกวนเกษียณสมุทรทำน้ำอมฤต จึงได้นามว่าชนทิชา ซึ่งแปลว่าเกิดแต่น้ำ หรือกสีราภาทิตนยา ซึ่งแปลว่าลูกสาวแห่งทะเลน้ำนม ในขณะที่ผุดขึ้นมานั่นเอง มานั่งในดอกบัว และมือถือดอกบัวด้วย จึงมีอีกนามหนึ่งว่าปัทมา หรือกมาลา ในคัมภีร์วิษณุปุราณะ จะกล่าวไว้ว่า พระแม่ลักษมีเป็นธิดาของพระฤาษีพลคุกับนางคยาติ โดยพื้นฐานพระแม่ลักษมี ถือกันว่าเป็นเทพนารีผู้อำนวยโชค มีน้ำพระทัยเมตตาปราณีอยู่เป็นนิจ เป็นตัวอย่างแห่งนางที่งามตลอด ทั้งรูปและกิริยามารยาท มีวาจาเปี่ยมด้วยเสน่ห์และไพเราะ ทั้งถือกันว่าเป็นผู้นำมาซึ่งความเจริญทุกประการ นับกันว่าเป็นผู้อุปถัมภ์บรรดาสตรีทุกชั้น แต่ด้วยเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งมีฤาษีนามว่าพระฤคุ เป็นหนึ่งในเจ็ดฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ หรือสัปตฤาษี เป็นผู้รวบรวมหลักทฤษฎีโหราศาสตร์พระเวท ทั้งหลักทฤษฎี และตัวอย่างดวงชะตาทางโหราศาสตร์เอาไว้จำนวนมากมาย ครั้งหนึ่ง บรรดาฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ ได้มารวมตัวกันริมน้ำแม่สรัสวดี เปิดประเด็นถกกันว่า ในบรรดาเทพสูงสุดสามองค์ คือตีรมูติ ได้แก่ พระพรหม พระศิวะ และพระนารายณ์ เทพองค์ใดยิ่งใหญ่ที่สุด และคู่ควรกับการถวายยันหรือบูชายัน ในสัดส่วนที่ควรได้รับมากที่สุด ซึ่งก็หาข้อสรุปที่ชัดเจนไม่ได้ ฤาษีทั้งหมดจึงตัดสินใจให้พระฤคุมุนี เป็นผู้หาโจทย์ไปทดสอบ และตัดสินหาข้อสรุปมาด้วยว่า เทพทั้งสามองค์นั้นใครยิ่งใหญ่ที่สุด มหาฤาษีพระฤคุเริ่มจากการเดินทางไปพบพระพรหม ผู้ซึ่งเป็นบิดาของพระฤคุมุนี ขณะนั้นพระพรหมกำลังท่องสวดพระเวทและใช้เวลาอยู่กับพระแม่สรัสวตีหรือพระมเหสี จึงไม่ได้สนใจให้การต้อนรับพระฤคุเท่าไรนักทำให้พระฤคุโกรธมาก และเริ่มกลด่าพระพรหมสร้างอารมณ์โกรธกริ้วแก่พระพรหมและพระสรัสวตียิ่งนักพระฤคุจึงชิงหนีพร้อมกับให้คะแนนพระพรหมไว้ในระดับต่ำ จุดหมายต่อไปของพระฤคุคือ เขาไกรลาศ ไปพบพระศิวะ ผู้ซึ่งกำลังสนทนาด้วยกิจกรรมเข้าจังหวะกับพระแม่ปารวตี พระโคนนทิก็ออกมาขวางไว้ไม่ให้เข้าพบพระฤคุก็เลยได้แต่ตะโกนด่าพระศิวะ สร้างความรำคาญและโกรธกริ้วแก่พระศิวะเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังได้ปราวตีคอยปรามดึงอารมณ์ไว้ พระฤคุเห็นเช่นนั้นจึงชิงหนีออกมาโดยไว และให้คะแนนพระศิวะไปปานกลาง และเดินทางต่อไปยังทะเลไวกูลซึ่งเป็นที่ประทับของพระนารายณ์ เมื่อพระฤคุมาถึงก็เข้ามาถึงตัวพระนารายณ์ และพบว่าท่านหลับอยู่ พระนารายณ์ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการบรรทมอยู่แล้วพระฤคุเรียกปลุกเท่าใด ส่งเสียงด่าทอเท่าใดก็ไม่ตื่น พระฤคุมุนีโมโหมากจึงกระโดดถีบไปที่ยอดอกของพระนารายณ์ ซึ่งก็เป็นผลตามต้องการ คือพระนารายณ์ตื่นจากบรรทมโดยไม่ได้เจ็บปวดอะไร แต่ก็ปรากฏเป็นรอยฝ่าเท้าฝากเอาไว้บนพระอุระของพระนารายณ์เมื่อพระนารายณ์เห็นฤาษีพระฤคุก็เข้าไปต้อนรับพร้อมกับก้มลงจับเท้าพระฤคุ ถามว่า พระอาจารย์เจ็บเท้าหรือไม่ พระฤคุเห็นดังนั้นก็เกิดปิติปลาบปลื้มในพระจริยวัตรของพระนารายณ์ จึงให้คะแนนระดับสูงทะลุเพดาน พร้อมกับประกาศว่า พระนารายณ์คือเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามตรีมูรติ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายท่านอาจจะคิดว่า